สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องกัดมาแล้ว พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวจิตใจ และประสบการณ์ชีวิตในมุมมองที่คุณอาจไม่คิดมาก่อนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันใน EP 3 เรื่องโรคการกลัวการขึ้นเครื่องบินค่ะ เนื้อหามาจากหนังสือเรื่องจะเป็นไรไหมถ้าฉันเป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ เขียนโดยจิตแพทย์จากเกาหลีใต้ค่ะ คนที่มีจิตใจอ่อนไหวง่ายนั้นมีมากกว่าที่เราคิด แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็สามารถเป็นหนึ่งในนั้นได้ ความอ่อนไหวไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ มันเป็นส่วนหนึ่งของบุคลิกภาพของเรา และที่สำคัญเราสามารถอยู่กับมันได้โดยไม่ต้องทนทุกข์ค่ะ โลกนี้มีเพียงใบเดียว แต่ชีวิตของคนเรากลับแตกต่างกันไป บางคนดูเหมือนจะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น ขณะที่บางคนต้องเผชิญกับความอ่อนไหวทางอารมณ์ ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนมาเพื่อให้เราวินิจฉัยตัวเอง แต่เพื่อให้เราเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างของกรณีของคุณฮยอนจา เป็นผู้หญิงวัย 35 ปี ที่กำลังเผชิญกับอาการกลัวการขึ้นเครื่องบิน ซึ่งอาการนี้นะคะทำให้การเดินทางของเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและความกลัวค่ะ คุณฮยอนจาเป็นหญิงสาวที่กำลังจะแต่งงาน แต่มีความกังวลที่พูดไม่ออกนั่นก็คือ เธอเป็นโรคกลัวการขึ้นเครื่องบินมาก อาการของเธอรุนแรงจนกลายเป็นความกลัวว่าจะถูกขังในเครื่องบิน หรือเครื่องบินอาจจะตก มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนจะหมดลมหายใจทุกครั้งที่เดินทาง เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอไปเที่ยวยุโรปกับเพื่อนๆในทริปแบกเป้ ท่ามกลางการเดินทางที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ขณะที่เธอนั่งในเครื่องบินที่ติดริมหน้าต่าง คนนั่งข้างเธอเป็นชายชาวต่างชาติตัวใหญ่ เธอรู้สึกว่าเหมือนถูกขังในที่คับแคบ พอเครื่องบินสั่นสะเทือนจากสภาพอากาศแปรปรวน ข้อศอกของชาวต่างชาติคนนั้นก็มาทับมือของคุณฮยอนจา ทำให้เธอวิตกกังวลและยิ่งทวีคูณรุนแรงขึ้น เหงื่อของเธอแตกพลั่กและหายใจไม่ออก กลัวจับใจว่าเครื่องบินต้องตกแน่ๆ การเดินทางครั้งนี้นะคะ กลายเป็นบททดสอบที่ยากลำบากสำหรับเธอมากๆ เพราะไม่เพียงแต่เธอต้องทนกับอาการกลัวแล้ว เธอยังไม่สามารถหลับได้ตลอดการเดินทางที่ยาวนานกว่า 10 ชั่วโมง และเมื่อเดินทางถึงสนามบิน ก็ยังไม่ได้รับการเข้าใจจากเพื่อนๆหรือครอบครัว พวกเขานะคะ บอกให้เธอดื่มนมสิ กินไวน์สิ หรือกินยาสมุนไพรจีน แต่สำหรับเธอ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้อาการดีขึ้นเลยค่ะ อาการนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกหรือหายาก เพราะโรคกลัวการขึ้นเครื่องบิน ถือเป็นหนึ่งในอาการของโรคกลัวสถานที่แคบๆ บางคนนะคะ อาจจะกลัวการอยู่ในที่แคบๆ อย่างเช่น รถไฟฟ้า หรือโรงภาพยนตร์ และเมื่อความกลัวส่งผลกระทบมากขึ้น ก็อาจทำให้เกิดอาการตื่นตระหนกได้ โรคกลัวที่แคบหรือโรคกลัวที่ชุมชนนะคะ จะมีอาการหายใจไม่ค่อยออก รู้สึกอึดอัด ติดตันที่คอ เป็นความรู้สึกเหมือนอาหารติดคอ เหงื่อเย็นๆออก ชีพจรเต้นเร็ว บางครั้งก็เร็วเกิน100ครั้งต่อนาที ร่วมด้วยกับอาการอยากปัสสาวะบ่อย ขนลุกทั้งตัวเวลานั่งเครื่องบิน ตกหลุมอากาศ หากอาการหนักจะเกิดภาวะตื่นตระหนก ใบหน้าซีดเผือก หมดสติ ทำให้ตลอดเวลาที่นั่งเครื่องบิน ไม่ต่างจากการถูกทรมานดีๆนั่นเองค่ะ เชื่อไหมคะว่าคนที่มีอาการกลัวการขึ้นเครื่องบินแบบนี้ บางครั้งอาจจะเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนมากๆกว่าคนอื่นๆ เพราะคนเหล่านี้มักจะอ่อนไหวและขี้กลัวมากกว่า และพบว่าผู้หญิงมักมีอาการเหล่านี้มากกว่าผู้ชาย นอกจากนี้นะคะ ยังมีการศึกษาและค้นพบว่าคนที่มีอาการนี้อาจจะไวต่อคาเฟอีน ซึ่งสามารถทำให้เกิดการหายใจติดขัด หรือหัวใจเต้นเร็วได้ วิธีการจัดการกับอาการกลัวเครื่องบินนั้นมีหลายวิธีค่ะ เช่น 1. ก่อนจะขึ้นเครื่องควรไปถึงสนามบินให้เร็ว เพื่อเลือกที่นั่งทางเดิน จะได้รู้สึกผ่อนคลายและลุกไปทำอะไรได้ง่ายขึ้น และช่วยลดความวิตกกังวลได้ด้วยค่ะ 2. หลีกเลี่ยงการดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชาเขียว หรือชาแดงในเครื่องบิน ให้ดื่มเป็นน้ำส้มหรือน้ำเปล่าแทน จะช่วยลดอาการวิตกกังวลได้ค่ะ 3. ฝึกการหายใจลึกๆ ด้วยกล้ามเนื้อกระบังลม เมื่อรู้สึกหายใจไม่ออกหรือเหมือนตื่นตระหนก การหายใจแบบนี้จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าการหายใจด้วยกล้ามเนื้อกระบังลมใช้ไม่ได้ผล ให้ใช้ถุงครอบปิดปากกับจมูก แล้วหายใจแค่อากาศในถุง จะช่วยให้ดีขึ้น เนื่องจากอากาศที่เราหายใจออก มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูง เมื่อสูดกลับเข้าไปจะมีผลช่วยลดอาการตื่นตระหนกลงค่ะ การเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการขึ้นเครื่องบินนั้น ช่วยผู้มีอาการกลัวการขึ้นเครื่องบินได้มาก ส่วนผู้ป่วยโรคตื่นตระหนกควรเข้ารับการวินิจฉัยชัดๆจากจิตแพทย์เฉพาะทาง รับยาก่อนขึ้นเครื่องจะดีกว่าค่ะ และควรกินยาก่อนขึ้นเครื่อง เพราะการกินยาหลังขึ้นเครื่องแล้วอาจลดประสิทธิภาพของยาลงค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่าลืมว่าแม้เครื่องบินจะตกหลุมอากาศ ก็ไม่ได้หมายความว่าเครื่องบินจะตกจริงๆ เพราะเครื่องบินในปัจจุบันได้รับการออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพอากาศที่แปรปรวน และจากข้อมูลของ FAA พบว่าอุบัติเหตุจากการตกหลุมอากาศนั้นหายากมากค่ะ หวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องโรคการกลัวการขึ้นเครื่องบินมากขึ้น และหากใครมีอาการแบบนี้ อย่าลืมลองใช้วิธีต่างๆที่แนะนำไป เพื่อให้การเดินทางในอนาคตของคุณราบรื่นและมั่นใจยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ และเจอกัน EP หน้าค่ะ